ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทางร้านพูนเสมอแท็กเตอร์มีจัดส่งรถรุ่น MU5702 นะคะรถคันนี้จะเป็นรถปี 62 นะคะเป็นรถเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้จะไปพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะเป็นใบดันหน้ากับผานพรวน 6 นะคะของตราช้างนะคะรถคันนี้จะส่งลูกค้าที่จังหวัดระยองบ้านใกล้เรือนเคียงเรานี้เองนะคะขอบพระคุณลูกค้าอย่างสูงนะคะที่เลือกใช้เลือกซื้อสินค้าจากร้านเรานะคะค่ะเราค่อยๆไล่ไปเลยนะคะว่ารถก่อนการจัดส่งทางร้านพูนเสมอมีการจัดเก็บเรียบร้อยยังไงนะคะตัวนี้จะเป็นเดิมๆไปเลยนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะ ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ทางร้านเช็ดเคลือบ ยางแล้วนะคะ เช็ดยางแล้วก่อนการจัดส่งนะคะเงาๆกันไปเลยทีเดียวนะคะค่อยๆไล่ดูไปนะคะสีตัวรถนะคะสีกระโปรงรถสีตัวรถสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ รถคันนี้ขายเพียงแค่ 650,000 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะกับลูกค้าที่ได้รถคันนี้ไปนะคะใช้งานไม่เยอะนะคะ ดู ตรงที่นั่งผู้โดยสารนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะตัวซุ้ม ล้อนะคะตัวนี้เจ้าของเก่านะคะเขามาเทิร์นเอารถใหญ่ไปนะคะรถใหม่นะคะ ก็เลยขายคันนี้มาให้นะคะรถคันนี้เปลี่ยนยางแล้วนะคะสวยๆไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูช่วงท้ายนะคะช่วงท้ายรถนะคะ ท่อนคลัตช์ไม่เคยมีตัดนะคะทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะคะดูไปเลยนะคะไล่ดูมีกล่องอุปกรณ์จัดเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ สวยๆเลยนะคะรถคันนี้ลูกค้าเก่าอยู่ที่เจ้าของเก่าอยู่ที่จังหวัดตราดใกล้ๆเรานี้เองนะคะส่วนผานนะคะทำสีผานใหม่ไปให้นะคะ ผานตัวนี้ ไม่ได้ติดมากับรถนะคะแต่ลูกค้าขอใช้เป็นผานตัวนี้นะคะ เดิมเราให้เป็นผานบุกเบิกไปนะคะ ค่ะแล้วก็ ตัวยางทั้งสองข้างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ รถคันนี้ก่อนการจัดส่งเช่นเคยค่ะเราจะไม่พลาดที่จะ ตามมาตรฐานของร้านพูนเสมอแท็กเตอร์จะเปลี่ยนกรองทุกกองนะคะกรองใหม่นะคะ ทุกกองเลยแม้กระทั่งกรองอากาศด้านในรถก็เปลี่ยนแล้วนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็เปลี่ยนเช็คระดับของเหลวเติมของเหลวเติมไฮดรอลิกเรียบร้อยเติมน้ำมันไฮดรอลิกเรียบร้อยนะคะรถคันนี้เปลี่ยน เช็คระบบไฟก่อนส่งด้วยนะคะโดยช่างไฟนะคะ ค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะจะจัดส่งวันนี้นะคะกุ้งจะพยายามมารีวิวรถก่อนการจัดส่งให้ลูกค้าได้ชมกัน พยายามจะทำให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าอยากให้ลูกค้านะคะมีความมั่นใจในร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะคะว่ารถตรงปกไหมนะคะก็พอรีวิวแล้วลูกค้าก็จะได้มั่นใจถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาทดสอบระบบที่ร้านนะคะสามารถ จองออนไลน์ซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะจากที่กุ้งรีวิวแล้วก็จะเห็นแล้วนะคะว่ารถสวยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆในการติดตามรับชมคลิปและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ